เชิญนักกีฬานะครับ ถ้าตรวจคุณสมบัติแล้วนะครับ เราจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับ เนื่องจากนะครับ วันนี้นะครับ สภาพอากาศนะครับจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแก่นักกีฬานะครับ เราจำเป็นที่ต้องกำชับเวลานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องกระชับเวลานะครับ เพื่อ ให้นะครับ การแข่งขันนะครับ สนามที่ 1 พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ทดสอบ นะครับ ถ้าสนาม 1 พร้อมแล้วนะครับลงทำการแข่งขันได้เลยครับ เชิญเลยครับ นะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ขออนุญาตเชิญนักกีฬาครับทั้งสองทีมครับเชิญครับในสนามที่1ครับ Full House ครับพบกับ Little Banana ครับซึ่งทั้งสองทีมครับเก็บชัยชนะมาได้แมตช์แรกทั้งคู่ครับ เรามาดูกันต่อในแมตช์ที่2ครับเชิญครับ เชิญนักกีฬาครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับน้องๆเชิญเลยครับ วันนี้นะครับสภาพอากาศอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอกำชับเรื่องเวลานะครับ กระชับเวลานะครับขอความร่วมมือนะครับน้องๆเอาเสื้อเข้าในกางเกงให้เรียบร้อยนะครับแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ Little Banana ฝั่งนี้นะครับ Full House ฝั่งนี้ครับ นะครับชมการแข่งขันครับในรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีครับระหว่าง Little Banana ครับพบกับ Full House ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ครับผู้ตัดสินครับจากชมรมบาสเกตบอลครับนี่ครับ ครับ Full House ครับ แบบนี้น่าจะเป็น ครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยทั้งคู่ครับ Full House กับ Little Banana นะครับน้องๆจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยครับ Little Banana กับ Full House ครับ หรือต่อครับที่ 19 ของฟูลเฮาส์พยายามที่จะยิงจังหวะนี้เก็บได้ rebound จังหวะนี้ไม่เข้าครับไปครับเป็นการเล่นขึ้นมาของลิตเติ้ลบานาน่า ลิตเติ้ลบานาน่าข้ามมาที่หมายเลข 3 พยายามที่จะวางจังหวะนี้ไม่ได้ครับหมายเลข 8 เก็บได้ครับของฟูลเฮาส์ ฟูลเฮาส์ครับผู้เล่นหมายเลข 8 หมายเลข 9 ครับ อยู่ที่ 19 ครับ 19 พยายามที่จะยิง3คะแนนจังหวะนี้ครับไม่ถึงครับ นี่ครับการแข่งขันคู่นี้ครับในรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีชายครับ เป็นการแข่งขันครับลิตเติ้ลครับพบกับฟูลเฮาส์ครับ ทีมใดครับจะเก็บ 2 คะแนนได้ครับ1แมตช์แรกนะครับทั้งคู่เก็บชัยชนะมาได้ครับ อยู่ที่ 19 ฟูลเฮาส์ฟูลเฮาส์ให้มาที่หมายเลข 1ครับพยายามที่จะยังได้อยู่ที่ 9 9โยกหลอก1ทีพยายามที่จะมุดเข้าไปจังหวะนี้วางลงไป2คะแนนครับ หรือต่อที่ลิตเติ้ลบานาน่า ให้มาที่ 10ศิลวิทย์ ข้ามมาที่หมายเลข 2 ให้ขึ้นมาที่ 14 กลับไปที่ผู้เล่นหมายเลข 2 ครับ34พยายามที่ยิงครับโดนตัดได้ครับอยู่ที่ 19 19 ให้มาที่หมายเลข 1 อยู่ที่หมายเลข 2 ครับของลิตเติ้ล ข้ามมาที่ 10 10แหวกเข้าไปจังหวะนี้ครับพยายามที่จะยิงวันนี้ครับไม่ได้เป็นเกมของหมายเลข 1โดนตัดได้ที่ 7 7 ของลิตเติ้ลยิงจังหวะนี้ไม่ได้ครับอยู่ที่หมายเลข 3 ของ ฟูลเฮาส์ครับนี่ครับโยกดอกสวยครับจังหวะนี้ครับไปแล้วครับ พยายามที่จะแหวกเข้าไปจังหวะนี้ครับไม่ได้ครับพยายามที่จะ rebound เก็บได้ที่หมายเลข 3ไม่ได้ครับลิตเติ้ลตัดได้ครับพยายามที่จะโต้กลับเร็วๆที่ 4บวิทครับพยายามที่จะว่างลงไปครับนี่ครับ ฟาวลงครับจังหวะนี้ครับ สุวิดิตครับอารีรักษ์ อยู่ที่การเล่นครับของจักริน ครับ นี่ครับวางลงไปครับจังหวะนี้ครับ อยู่ที่10ครับ10ของลิตเติ้ลให้มาที่20อยู่ที่2ครับ2ยังเก็บได้ของลิตเติ้ลให้ข้ามมาที่หมายเลข10พยายามที่จะแหวกเข้าไปจังหวะนี้ครับยังได้อยู่ที่การเล่นของลิตเติ้ลยิงจังหวะนี้ไม่ลงไปแล้วตัดได้ที่จักริน ครับ ให้มาที่9จีโน่ พยายามที่จะแหวกเข้าไปอย่างนี้ครับ บอล หลุดมือครับจังหวะนี้ครับ ครับเรามาชม ลีลาการเล่นครับของน้องๆเยาวชนครับอายุไม่เกิน18ปีครับ อยู่ที่หมายเลข2ครับของ Little Banana จักรินครับนี่ครับวางลงไปครับ นี่ครับ ยิงที่แขนตึงที่หน้าครับ ช็อตนี้ครับ อยู่ที่หมายเลข10ครับให้ไปที่ อย่างที่เจ้าแหวกเข้าไปอย่างนี้ครับตัดได้โดยฟูลเฮาส์อยู่ที่19 19 19ยังได้อยู่ข้ามมากลับมาที่3ไม่เป็นใจครับตอนนี้ครับเสีย turnover ไปแล้วครับที่10 10ของริสเตันยังเก็บได้ที่2หมายเลข2คืนมาที่34 34ให้กลับมาที่10 10ให้มาที่ หมายเลข2ครับพยายามที่จะยิงจังหวะนี้ครับยังเก็บได้ที่29พยายามที่จะเข้าไป ในจังหวะนี้ไม่ได้พยายามที่จะโดนโต้กลับจังหวะนี้ยังโดนสกัดได้ครับ หมายเลข10ครับพยายามที่จะแหวกเข้าไปจังหวะนี้ครับ อยู่ที่2ของลิตเติ้ล2คืนมาที่10ข้ามมายิงจังหวะนี้ไม่ได้ครับไปได้ครับเป็นการโต้กลับเร็วครับของฟูลเฮาส์ นี่ครับอยู่ที่จักรินนี่ครับมาลงไปครับ ตอนนี้นะครับในสนามที่2นะครับจับเวลาแล้วนะครับสำหรับคู่พนมไพรนะครับ เวลานอกครับของลิตเติ้ลบานาน่าครับในสนามที่1ครับ นะครับ ในสนามที่2ครับนะครับเราเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ เนื่องจากท่านนะครับ เรามีการแข่งขันตามเวลาที่กำหนดนะครับ ดูต่อครับ ในเคาน์เตอร์ที่1ครับตอนนี้ครับ10
โอ้ยอย่างดังเลยอีหนู
อยู่ที่ลิตเติ้ล ให้ไปที่2กลับมาที่15 15โยกรอจังหวะนี้ ฟาวครับ ใส่บอลครับจังหวะนี้ครับใส่บอลครับ ยินดีต้อนรับครูไก่ด้วยนะครับ พาลูกๆนะครับนักเทเบิลเทนนิสครับโรงเรียนกีฬาอบจ.ร้อยเอ็ดครับมาร่วมกิจกรรมครับเป็นบอลบอยครับนี่ครับ สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับในกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับสามารถติดต่อครูไก่ได้นะครับ สำหรับโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับยินดีต้อนรับครับนี่ครับการันตีแชมป์นะครับเหรียญทองระดับประเทศครับปีนี้ครับ คว้ามาแล้วนะครับหลายเหรียญทองครับปีนี้ครับ2คะแนนแรกครับมาแล้วครับลิตเติ้ลครับ ข้ามไปที่จักรินยิง3คะแนนจังหวะนี้ครับไม่ได้ครับ ยังเป็นการเล่นของลิตเติ้ล17ครับโดนตัดได้ที่ผู้เล่นหมายเลข8ของฟูลเฮาส์พยายามที่จะแหวกเข้าไปยิงจังหวะนี้ลงไป2คะแนนครับ ที่จะแหวกเข้าไปตรงนี้วางลงไปครับนี่ครับ สับเฉยๆครับตอนนี้ครับ ครับพนมไพรครับมาถึงแล้วตรวจคุณสมบัติก่อนลงทำการแข่งขันได้เลยครับ อยู่ที่การเล่นครับของลิตเติ้ลบานาน่าให้มาที่15ของลิตเติ้ล15ให้มาที่2พยายามที่จะแหวกเข้าไปตรงนี้ครับผู้ตัดสินจับฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับเป็นการฟาวล์ของผู้เล่นหมายเลข19ครับ เป็นตัวผู้เล่นครับ ครับสภาพอากาศครับตอนนี้ครับฝนเริ่มตกลงมาแล้วครับ